สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามากับเมนูกระดูกไก่ย่างนะครับผม ส้มตำนี่เป็น prop เฉยๆนะฮะกระดูกไก่ย่างเรามีน้อยนะ เขาขายดีนะฮะแต่ไม่รู้ทำไมไม่ค่อยมีร้านขายไก่ย่างแบบนี้นะฮะ ส่วนมากเป็นไก่แบบเสียบไม้เนาะกินตอนเช้านะฮะไก่แบบเนื้อไก่อ่ะ ไม่ค่อยมีกระดูกไก่นะฮะ อ่ะ นี่ไม้ใหญ่มากเห็นไหมฮะ เท่าฝ่ามือนะฮะ10 บาทเองนะฮะ <laughs> อ่ะ มาก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะครับผมไปวันนี้ผักกินกับส้มตำไม่ค่อยมีนะทุกคนเก็บไม่ได้นะฮะเก็บไม่ได้นะครับผม ผักบุ้งก็แบบ จะแห้งหมดแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะฝนใกล้ตกมั้งครับ ฟ้าครึมๆนะฮะ มาเรามากิน ไก่ย่างดีกว่านะฮะ นี่ส้มตำเป็นแค่พ็อปเฉยๆวันนี้เราต้องกินไก่ย่างก่อน <laughs> หากินยากมากนะแถวบ้านผม ไม่ค่อยมีขายนะ บางร้านผมเห็นเปิด ใหม่ ว่าเดี๋ยวค่อยมาชิมนะฮะ พอถึงเวลาจะกินปุ๊บ เจ๊งไปแล้วนะฮะ <laughs> เปิดแค่ 2-3 วันเจ๊งนะฮะ <laughs> หาแบบร้านที่ขายนานๆไม่ค่อยมีเนาะเมนูนี้ ส้มตำวันนี้ผมใส่มะกอกด้วยนะ แซ่บ กินกับไก่ย่างส้มตำอร่อยขึ้นมาเฉยนะฮะ <laughs> อืมวันนั้นซื้อกระดูกไก่ทอดมานะฮะ ซื้อให้หมา เป็นหมาจรแถวนี้แล้วฮะ เราซื้อให้นะฮะ เราจะซื้อเนื้อให้ก็ไม่ไหวท่านทุกคน หมาจร 4-5 ตัวนะฮะ <laughs> เราจะซื้อเป็นโครงไก่ทอดสับให้ละเอียดนะฮะ ให้เจ้าของร้านเขาสับให้ละเอียดเลยนะฮะ ให้หมากิน ชาวบ้านถาม เอากระดูกให้หมากินได้ยังไงนะ ผมก็เลยงงกับคำถามเขา ผมก็เลยตอบว่า ไม่ยากนี่ครับ ก็เอาใส่จานเดี๋ยวมันก็กินเองนะฮะ <laughs> หมาจรเขากินกระดูกเป็นนะฮะ ผมก็กินเป็นตอนนี้ <laughs> ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ได้แทะกระดูกแบบนี้นานมาก จะเรียกว่าธุรกิจ10วันเจ๊งก็ได้นะฮะสำหรับกระดูกไก่ย่างนะฮะ ไม่รู้ว่าต้นทุนมันแพงหรือยังไงนะฮะ หมาที่มารออยู่ข้างล่างนี่ เขาไม่ใช่หมาจรนะให้กินกระดูกไม่ได้นะฮะ กินไม่เป็น ให้กินไปเดี๋ยวหมาเขาเป็นอะไรเขามาโทษผมอีกนะ ให้เขาย่างให้แบบแห้งๆเลยนะ หมดแล้วฮะกระดูก ไม่มีเวลากินอย่างอื่นเลย ไก่ย่างแบบนี้เมื่อก่อนจะมีแบบ หนังแซมๆมาเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีนะหนังแยกย่างนะฮะ โอ้ ไก่เริ่มขึ้นมากวนแล้ว <laughs> เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ กระดูกไก่ย่างของเรานะครับผมส้มตำเป็น prop เฉยๆนะทุกคน <laughs> อ่ะ กินกระดูกไก่สองไม้นี่ ใช้เวลานานมากนะฮะ <laughs> แทะนานมากๆทุกคนอ่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะทุกคน ไม่ได้ดูอะไรเลยนอกจากคนนั่งแทะกระดูกนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ